สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ สภาพงามมากๆนะครับ คันนี้ Honda Civic รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยหนึ่งในร้อยครับ คัดมาฝากสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวท็อป Airbag สองใบนะครับ เซ็นทรัลล็อก Airbag เอ บี เอส นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าสีเงางามเงาฉ่ำนะครับ เคลือบแก้วมาให้เต็มเลยครับ คันนี้รับไปใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ รถสมบูรณ์สวยๆเลยครับ สภาพดีๆนะครับ ภายนอกภายในงามมากๆ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รถภายในสวยมากๆนะครับ ภายในดูสภาพดีสุดๆเลย ใครได้ไปสุดคุ้มแน่นอนนะครับ Airbag สองใบ เบาะหนังสภาพสวยๆเลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ประมาณนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ กับราคาและสภาพบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ ราคาหลักหมื่นซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องนะครับ รับประกันการโอนนะครับ เอกสารพร้อมโอน ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถาม ไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้นะครับ ขอคลิปก็ได้นะครับ รถโดยรวมสภาพสวยๆนะครับ สีบอลทองเลยครับ ตัวนี้เคลือบแก้วมาให้นะครับ สีสวยเต็มระบบเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีนะครับ ตัวนี้ก็กว้างครับ นั่งสบายดูแลก็ง่ายอะไหล่เยอะนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกียร์ออโต้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครสนใจโทรได้ไลน์ได้ติดต่อเข้าไปเลยนะครับ ภายในสภาพดีๆแบบนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ กับราคาหลักหมื่น Honda Civic ก็กว้างครับ นั่งสบาย อะไหล่หาได้ทั่วไป คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยรวมสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ สวยครับตัวนี้ที่เหลือสมาชิกก็ไปลองขับดูก่อนได้นะครับ หรือใครอยากได้รูปภาพเพิ่ม อยากได้คลิปเพิ่มก็โทรเจรจาสอบถามไลน์ไปเลยครับตัวนี้ คันนี้คัดและเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ รับประกันการโอนนะครับ ขับได้สบายใจ ขับได้ทั่วไทย ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวท็อป Airbag สองใบ ภายในสวยๆนะครับ ดูสภาพภายในโดยรวมถือว่าแจ่มนะครับ ได้สภาพแบบนี้เขาดูแลมาดีนะครับ ใครถูกใจนะครับ โทรได้เลยครับ หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตามแฟนคลับหรือตาม YouTube นะครับ สำหรับขับ Civic ก็มีครับ อะไหล่มีเยอะดูแลก็ง่ายนะครับ คู่มือกุญแจรีโมทนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทรงนี้สภาพนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้สวยๆ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นี่ครับ หน้าหน้าท้ายๆก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็โทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้ได้เปรียบนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ กรุงเทพนะครับ มีนบุรีกรุงเทพ ฝากไปเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ผมคัดสวยเช็คสวยดูสภาพงามๆมาฝากนะครับ ใครเข้าใจสนใจก็ลองพิจารณาจับจองกันดูเลยนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีนบุรีครับ